มาสุนทรมาสุงพี่น้องผู้บันแห n งเงาหังเสง,งที่วิใต้ขอตังเสงคขาอ๋อพี่น้องเขอาเขาค่ะเมื่อป่วนมาวันที่เก่าเดินทนสามปีสองสิบหกในก้นหนุ่มใต้แห่งการยันเมือเข้าขาก้อนหนึ่งอะไรจือว่าใจกองงินอายุศร้าสองปีอยู่ตรงเว้งสี่แสงจึงใบาจบัะจันเลลเป็นเพลิงกงั่งตดผางยะที่เว้งเก่งใหม่เลยลูกตายก่อนใะ้เขา เกี่ยวเลยลองใจหนุ่มคนนี้ไล่ลูกตายกว่าสิผายดังพอแม่พี่น้องในก็ะไล่เป็นดังมองเจอเห็นเจอเสียมก้ามีป้าดังพอถามเกี่ยวเลยลองไม่มีปักฝังเกี่ยวเลยลองปืนผ่าตวตายคนแหละเกี่ยวเลยลองตัดใจเลยขึ้นกายหยดแดมมีคอถามหลายๆคอไหนเขาก็คือเด้เวต์คอแกมโตมุ่นดาบพี่น้องเขาเขาไหนเขาาดจากไรเอาคอถามตอบได้มากปืนแย่บันพี่น้องเขาไลลูจ้อมไหนเขาเนองเป็นคนหลีน้องขับรถแน่น้องมีสตีเสเสร แตเป็นอยู่สามหิมพร้อมนั้นอันที่เป็นมืดมืดน้นนองเป็นกอหู้ซอมฮะ,ะน้องอระเหล่กินสลิกหลุดป,ปยายามกินกินข้าวกับพักแกน้องในมันเหมือนเหมือนส่วนน้องในมันกล่มอมสกุลหนวกก้นตือเนาะ พอเฮ็ดกันมาเนี่ก็เด็กข้าห้องกังเหลาก็ยำกว่าดซ้อมเมก์ุเนากุเนามันก็เฮ็ดกันหลายๆโตเนาะเลี้ยงเมเนาะกอมีเลี้ยงเมเนี่ยก็มันก็เวรนสือบ้านเนาะมันกวาดตังเราก็มันมีตั้งสตี้เศษๆข้าวตาฮาหกปีเนี่ยกว่าตั้งเส้นแน่ตลอดมันกับยำเปลี่ยนแางพอถึงเนานั่นเอาหกมองเนี่ยน้องก็กวาดเนี่ยก็ดูนั่นอยู่ทั้งตัวในขับรถปุุงมาก็มาสวนสอนน้องกับเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยเขาพิษเต็มๆต็มเนี่ยเวรเสือแต่เดี๋ยวเนี่ยเขาห้ำขยมห้าบ เกี่ยวเลยลองในสีเฮ่าขาเดี๋ยวมาย้อนตองถามด้วยปีจ่ายเปิ้มอันเป็นเจ้านาดีก้าวเงาสุนไลสุนเป็นก้นเอชดีเอันมาจอยในน้ำปั่นเนื้อปังจับปน้าใจกล่องเงินเท่าไห่ในเขาประคับปีจ่ายเปิ่มเหมือนสุนข้าเกี่ยวเลยลองอันปังจับปน้าใจกล่องเงินในข่ะเนาะอคมีลองตั้งหยับผึกซังเนี่ยเดมีตั้งบอลไปพิน้องเอาคอยก็เดมีลองตั้งตองถามเนื้อที่พี่เขาอีกหนึ่งในเขาก็เหมือนตั้งสุด ลองพ่อเป็นเพลกึ่งกลางขวาเอวในพี่น้องเจ้เป็นแห่งการยานเมืองเขาในติดทบตั้งหยาบผุดเจื้งหือสั่งพ้องนะครับเกี่ยวกับลองการพบเพลกึ่งกลางอลองการคอลโลทก้าเนาะจำเซนตาสายตาในวัมพิั้งหยาบป็นมาหลายลองเกี่ยวกับลองไม้มีลองส่วนไรส่วนเป็นอลองการเข้าถึงนุมตะลา้าปาด,ดงังลองการยอดหยาดโตทางเจ้า่าไปตายใช่หนนะ,อะลองั้างหรืออะไรเข้าใจอันหนึ่งนะแต่ในตัวมังคุดไตเขา โอเคนี่ก็เดเป็น์เมยของใจกองเงินเขานะครับ่ะโอเคเมยครับเดมีข้อถามลองอันปองใจอันเข้าใจข้าคำทางนีเก็ถามเลยค่ะนั่นนะครัอันลูกค้าเนี่ยลดมันซนลดลด,ลดซนเนี่ยก็เ,เอากว่ามันว่ากว่าไต่ตีหงยาเกเขาซอยอ่ำลายเนี่ยลดซวนเมื่อหกโมงดูกว่าเมื่อสิบโมงว่าเขาเอากว่าเอ็กเซลีที่ในห้องหนึ่งย้าห้องหนึ่งเขากว่าปั้มหัวเสาเซนปั้มอ่ำลายแล้วก็เขาผ่า ในเขากวบอะไรอัควังก็เป็นปอเป็นเม่เฮ็ดสางเขากวผ่าในไข้หูลองแน่อขวบอะไรอักขงก็เปลี่นเม่ก็เปลี่นปีเป็นน้องขามเต๋มีชิดผ่าอยู่ค่ะนี่ยสางว่าลูกเขาลูกกว่าย่าเนี่ยเขาอําไข่ปั่นเฮ้มันมีห้อยเสียบห้อยเสียบเียงเออเขาก็เป็ี่นเม่เนี่ยบนซว่ามันไข่ต็มเสาไข่ปอเสาเน่ยขนาดลูกเขาเป็นก้อนเนาะอ๋อรับก็อ วนวาแต่เปลยนได้ฮะเนาะติสั่งแลต้องผ่าลูกเขาย่ำไปเลยอาข้างดีปอดีแมวแห้งอะไผ่าได้กวนเปลี่ยนในเพราะว่ามันเปลี่ยนหายแห้งในมันมีเลือดค้างอยู่ในปอดในตับในไซในต้องนั่นก็ในหมออ๋อในอ่อประเดทให้ไปพี่น้องมาในพี่น้องแต่มาอะไรในเป็นใจเข้าย่างเป็นสองสามจมูกมันก็เป็นวันมันก็เป็นสองสามวันได้ไงเลือดมันก็เด็กกามในก็จังาตเลยไววไรใช่ไหมนะ ก็เป็นอะไรในอันว่าเป็นก้นใต้ห้าก้นดังเจ้าเครือห้ามนั่นก็ก้นไทยห้าเนี่สั่งเป็นเจ้ในหมอยาเขาโดยไรคัดใจจอยกัมเดียวจอยอาสาก้นก่อเป็นนั่นอ่าเพศสั่งหล่าในในเปิ้ลตู้อาสาเปิ้ลตู้ก้นก้นนั่นเป็นเป็นที่หนึ่งเนาะว่าติดจอยอะไรอยู่ห้าจ้าไหนเพราะว่าเปิ้ลก่อนติดในคัดจอยจอยให้มันถึงตีขนาดนะก็เป็นอะไรในการผ่าตัดสั่งจะว่าเป็นเพศกึ่งกลางในในเปิ้ลมือจังไปบันพปบันเมมาหาอะไรโดยไรยุดยากัมซื้อเนี่ย เอาครับก็ว่าเด้งลาธนะเพราะว่าไป้ายไหนๆจา้างเฮทไทยกวนเปลี่ยนตายก่อนก็ไรจี่ไหนนั่นอากาผ่าเป็นว่าเสียงเงินหกหมื่นเนี่ยเย้าก็อะไรก็ใส่ไว้สามหมื่นอ๋อสามหมื่นเนีใส่กับเดีวค่ะแต่หกหมื่นเนีมีใส่เขาเขายอ้อนมาเฮ็ช้างเพิ่นอ,อันเขาก็ซอยซ้ำลายเนาะเขาเขาหยอดยาลายเขนเนาะยอดยามลา,ายเขามเลยเสียงทางสามหมื่นเฮที่ไหนขน่ะว่าบอลองในนี่ตั้งโรงพยาบาลบเดริษัทแรงไลรีเลยเสียคันเนาะตั้งหันถึงค่าได้ก็ ถังสียว่ามันมันมีการยุดหยาอ่อนตั้งมือมันติดตายนั่นเหมือนจะหนังว่าหลอดลือดผ่าหลอดเลือเอาเลือดมันออกห้าหลอดเลือดลมต้วยพอดมันห้าหลอดเลือเอาเลือดอันที่ข้างด้านในออกห้าจะไหนครับนะเพราะว่ามันเป็นเพชรกลางมันมีลอมลมแห้งผ่า้าแห้งจะไหนมันจะมีเจ็บด้านในจะไหนนะพอเจ็บด้านในในแห่งมันข้างไป้ด้านในผมเลยผ่าออกมันเจะมีการยุดหยาตัวอ่อนตั้งมือมันติดตายนะครับโยนเนาะ มันทะเลเป็นฉนั้นเปินก็จอยเหลือมือมันเด็ดตายนั่นี่แหละคาถางได้เป็นกายอดหยาตัวมือพองนั่นะนะกว้ยังเจอว่ามันตายเสียก็ขึ้นว่าของบ้านนี่มันก็เต็มมีการใจ่ใยน้ำกัวหัวอ่อนตั้งว่ามันตายอยู่ย่อกูยมันเพราะว่ามันกาดตายที่ของบ้านนี่มันก็เต็มมีเปินก็เต็มมีการยอดหยาหะนะมันจะหนังกาเปิดทีเป็นคัดใจจอยเหลือฮนนะ อ๋อค่ะเป็นเจ้านั้นกวยอ่อาจื่อเกาหลีพราะว่าใครหู้นัมเบอร์เซ็นไห้เด็กคาว้านบาหลุ่นไรก,ก่าทามด้วยตั้งไผ่หมอ,อยาเขาจ้านันนะอ่าเป็นเด็กจังซับแรงไรดีเดเซนไห้ลูกเขาลูกก่อนเยอะเนเขาเตะอะไรกายอกายเศร้าใส่ขึ้นอยู่ค่ะฮะเพราะว่าเป็นเพศกลางๆจอมตาจอมต่างใน รถเครื่องในบอกว่ามีพรบบอาอาม่าข่ามาตั้งบุ่นปนใจกันลองลองเฮกังต้อมตาจมต่างเห็นนะเป็นข้อว่าพรบประกันภัยใหญ่ในข้าวขาใจส่วนไรพรบตัวในไรอ่าก๋วยตวนดัดใจจมพรบนั่นข้อแต่ไรหู้ว่าเป็นเผอไผ่เมามังย้อนตั้งหันถึงไผ่จอรดีตำรวจอันตีเป็นข้อว่ารายงานผลการสอบสวนฮะเนาะว่าเขาพาหู้ว่าเป็นไผ่ก็เมามังในเนขาวขาเ็นใจส่วนไรลจมหนังใหม่มีตัวในไร ไม่มีตัวไหนสังเจอว่าเป็นเพศกึ่งกลางเสียตายในเยอะก็ในการเป็นเพศกึ่งกลางนั่นเข้ามืออะเป็นผ่ายเมาสมงัมงเปิ้ลเป็นก็มาผ่าเขาเป็นเปิ้ลเ,เป็นผ่ายพิษใช่ไะมคนี่ให้เขาขายย้อนเงินส่วนไหลจำพรบรในพรบรสังเจอเป็นรถเครื่องในตีจ่ายหมอกสองแสนฮนะเนาะเรือเซเงินสองแสนในเย่าสังเจอว่าเขาหัวก้อนไหลมาผ่าเขาเขาก็ตุก้กย้อนออกกลอนก่อนทีน่มาผ่าเขานั่นแทง ดมีสองเมียว้เห็นเนาะหนึ่งในเป็นพลบรถลสองในก่อนที่มาผ่าเขาเนี่ยเขาขายย้อนในทั้งสองผ่ายจะไหนนะยอนก่อในการย้อนในจะอะไรเป็นบอมแมลุกเมย่อมหนังไม้มีฮะเนาะรัฐบาลจอมหนังไม้มีเจือขนาดไหนจะอะไรมีเหมือนจะหนังเอกสารมีผื่นเหมือนจะไหนฮะเนาะจะได้มีก็เป็นคนตังเมืองมันก็มีเองทองสู้มีพาสปอร์ตมีมาคงตีนฮะเนาะ มาลาดว่าเป็ี่ยนปมเมกันได้เต้ยเพราะเป็นตั้งเมืองไทยในกอปนใจทะเบียนบ้านเจ๊ไหนฮะนะมาลาดว่าเขาเป็ี่ยนปมเมลูกกันเจ๊ไหนสองก้ย้อนฮับเงินกาสายแดนกาหยอดแดนไรแต่ว่าเป็นก้นเมืองมาในในกอสังเจว่าเป็นดีเมืองไทยในเหมือนเะหนังเอกทองสู้เขาอยู่เมืองมานเจ๊ไหนกอเขาขึ้นมากับสิบดีไผ่เจ้านาดีแตนพองเมืองมันเป็นเพื่อว่าสถานทูตนะนะก็ให้จอยฮับห้องบันลองขึ้นเหมือนเข้ากอไล่เจ๊ไหนฮะนะตอนตัดเดียวย้อนัเงินกาสายแตนกายยอดเต่า ัวเปิ้นผิดเนี่ยก็ย้อนหน่อเงินดีพรบไอยกลี่ยสังเสวะเป็นเงินกาแฮนมาสาปังซ่าในอับหรอ่าถ่อมตัวไว้ว่าไผ่ผิดไผ่ถูกอ่าไผ่พิดก็ยาวไผถูกก็ยาวเงินกาแฮนมาสาปังซ่าในมันถูกอยู่ไรอยู่ยาวเบอร์้นสายประธานเนาะ35,000คันนะก็มันจะหนังว่าอ่ามาเฮ็ดงานซุปอย่างตั้งทยเมืองไทยเนาะมาเฮ็ดงานซุปดีวัดดีทางในนี่ไผ่พิดก็ยาวไผถูกก็ยาวก็ย้อนลายดีไผ่าพรบประกันภัยให้เนาะอ่า สามหมื่นห้าจะไหนคะนะปาดังเงินกาหักษาสตรโดดีห้องบ้านฮะนะกุ้ยข้าวขาวก็โลดได้ตั้งว่าไผ่เพราะรอบ์อของเขานั่นสองมันปลาโมระยูจะไหนนะเพราะว่าโมดอายูยากระดิมีปัญหาในการตุ้งย้อนเนี่ยครับไผ่ฮามันคอร์บมันทับขัดเป็ดเหลือนคันนี้ท้าวเออเปื่อมือมือหยาดตัมีห้องสวนมากก็คอยไปก่อยก่อยใส่เนี่ยเนาะพวกเนี่ยมันก็เออเปลอมีเขามือมีห้องสวนมากก็ขาดเด็กกว่าใส่การูดขาดเด็กกว่าโต๊ะปลาคอร์บอันนี้คอร์บมันทับขัดเป็นเหลือนเห็นไหนที่มัน เสนอะไรคนั้นนะ่ะว่าเป็นเสนหนในตองต้วยแทงวาก้นอันดีก่อนมาผ่าเขาใน,นนะ้นลวดเขาในจองยังตึงมีพละบอ่อทงเจอว่ารวดเขามีพละบอ่อไหนหยยดหนูไรย้อนอาดีผ่าเขาใหนะ้เนาะพอนนตีกม็มาลาไดห้หหงอันดีกวนมาผ่าใน <c oughs> ก็มือว่าก็มามาหอมเงินสองพันว่าซอยมาหมทําบุญซ้อมมาให้แน่เนาะ <c oughs> แต่อันเขาเป็นก้นพี่เดียวอะ่ะน้องทามาตังตรงเขาหมอบซอยมาให้เขามาผ่าน้อง ตังเขาได้อันเขาถ่ายมาอันทีเนากลองวีดีโอก็กลยนตัวเป็นมาแต่ลุงแน่มันเป็นคนพิเต็มๆาา oh. ไาเขาได้เหมือนไรพิษเขาไน้พิเต็มๆก็กาคนตีกองวีดีโอมา oh. อ๋อสั่งว่าคนพิษนั่นมันมาหาเขาเขาซ้ำเตะไรเหตุสือค่ะเมื่อวานไหนก็มาเกียบอ่อนเมื่อไนไหนก็หันมาเกียบอ่อนสืขขอกลัมาว่าเพราะว่าลองไน่แตเป็นหน้าที่ของตำรวจนะนาะเพราะว่าเขาไปแพทนจอนะ เพราะว่าเขาไปเป็ดเนี่ยก็เป็นก็ถางว่าค่ะเป็นก็พิจารณาได้เขาก็เตมีตามตั้งพิจารณา่ค่ะแล้วก็เป็นกอดเตั้งออกไม้เงียบเขาอะไรจเจนนะก็อย่าไปไม่ใจแค่นะว่าเขาเดี๋ยวไปถ้าเขาเดีอยู่ถ้าเนี่ยเพราะว่าเขาไปเปดเนี่ยก็ตั้งภายตำรวจเขาเป็นเก็บข้อมูลเขาไว้ว่าก้นๆเนี่เป็นเพลอยู่ดีเลยเจนเนี่ยค่ะเป็นมีข้อมูลอยู่ขนาดนาะก็เป็นอะไรในพวกไปเนี่ยก็เป็นกอดเตียงร่ำกอดจอมเป็นล่ำกอดเงียบขึ้นเจนเนี่ยค่ะเอาค่ะหนังฮื้อได้เป็นตั้งหู้ตอนสอนบนดาพี่น้องแห่งการยันเมื่อเขาเข้าเส๊ จุ่มเ่อขาดในก็จังเลยมาหมอกลาดบันเห็นในเขาอาคารยินงจมขอบใจถึงพิจัยเพิ่งเขาอันไรมาลาดที่ขาอาขารไม่ก็ขอบใจเชงเสียินมองเจอจอมขะหนออันลูกใจอะไรมาเป็นเจ้าไหนกว่าในก็จุ่มเ่อขาดก็อันมองเจอจอมอยู่ด้วยีๆค่ะไหมค่ะอาคารไหมสุขาราคาราคา